โอเค อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้สำหรับป้าก็จะมาดูคุณลุงเปลี่ยนกระถางของ ไม่ใช่เปลี่ยนหรอกแยกปลูกดีกว่า อันนี้ต้องเรียกว่าแยกปลูก เอาออกเลยค่ะคุณลุง กระถางมันยังดีไหมอันนั้น ไม่ดีก็เอาออกเลย เสียม เอาเสียมสับก็ได้นะคะ
บ่ได้ดอกเพราะน้ำมันนี่บอก
เสียมเลยค่ะคุณลุง
ไม่ที่มันเตรียมยังไงเด่น
ของดิฉันมันใช้งานนั้นไม่ได้ค่ะ มันไอ้นี่เกินไป มันแข็งเกินไป แข็งเกินไปที่จะใช้กรรไกรแต่งกิ่งอันนี้ เพราะว่านี้ใช้สำหรับแต่งกิ่งเล็ก กิ่งอ่อน แบ่งเป็น3ส่วน นี่เสียเหมือนกันค่ะคุณ ตัดแบ่งไป
มันแบงบ่ได้ดอกมันปุยๆอยู่ มันเป็นหัว
ปลูกตามกระถาง สี่ก็ได้คุณลุง มันเยอะอยู่ สี่ก็ได้ นี่อันนี้มาใส่กับอันนี้ อันนี้พอแล้วพอแล้วไม่ต้องแบ่งอีกอันนั้นมาใส่กับอันนี้ ได้สี่พอดีเลยนี่ไม่ต้องแบ่งอีก นี่ค่ะ เอาไอ้นั่นลองหน่อยนะ เอาดินรอง แล้วก็ต้องเอามะพร้าวสับ ค้ำยันนะ หรือว่ามันไม่ต้องมะพร้าว เนาะถ้าไม่ใส่มะพร้าวก็เอาดินใส่แล้วก็
มันต้องเฝ้าดอกมันเป็นดิน
เอาปุ๋ยคอกใส่นิดนึง แต่งให้มันพองามนะคะ เดี๋ยวไปเอากระถางอีกกัน แยกปลูกแยกปลูกก็คงจะได้สี่กระถาง อันนี้ก็ทิ้งไปเลย เดี๋ยวค่อยเก็บไปทิ้ง เอาฝากไว้นี่ก่อนนะคุณลุง เดี๋ยวฝนมันบ่ทันตกดอก ตกมันก็บ่ทันท่วมดอกนะ เอาไว้ท้ายรถนะ เอามาเรียงไว้ที่นี่ก่อน อันนี้มันไม่สูง มันไม่สูง มันไม่บังอ่างบัว แล้วก็เอาไว้นี่ได้ เราก็จะได้ค่อยๆ มาแขวน ยกขึ้นทุ่งด้วย
การธรรมชาติมันขึ้นมา
บางทีเราก็ต้องช่วยมันนะคะ
ช่วยมันอย่าง
มันไม่มีแรง
ใบมันลงของมันไปเนี่ย
มันไม่มีแรงยืน อ่ะ ยืนทำอะไร คน มา
เดิน
ไปดูสิว่าป้าจะเอาไปไว้ที่ไหน นี่แหละ เลาะๆ หน้าอ่างบัวมันเตียบ มันต่ำ มันไม่เหมือนต้นอันนั้น มันไม่บัง ยืมเอาไว้ตรงนี้ก่อน ยืมก่อน ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะไปไว้ที่ไหนเหมาะ แต่ว่าขอยืมไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เออ หนักนะคะ นี่เขาเรียกว่า บางคนก็บอกว่าว่านเสน่ห์จันทร์ บางคนก็บอกว่าเป็นอะไรนะ วันนั้นคุณแม่เขาบอกว่านอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ ว่านเสน่ห์ เขาบอกว่านเสน่ห์ แล้วก็ว่านอะไรนะ ชื่ออีกทีหนึ่ง แต่ป้าเปียกเคยเรียนมาคุณครูเกษตรนะคะ พาเรียกว่าหนวดปลาดุกนะคะ อันนี้คุณครูบอกว่าหนวดปลาดุกนะคะ เป็นสมุนไพรด้วยนะ อันนี้เรียกว่าหนวดปลาดุก แต่ว่าก็แล้วแต่จะเรียกไปเนาะ แต่ว่าบางท้องถิ่นก็บอกว่าเรียกเป็นว่านเสน่ห์ อุ้ย ป้าเปียกจะมีเสน่ห์แล้วเนี่ย ว้าว ผู้หญิงบ้านนี้จะมีเสน่ห์ เอาไว้นี่ก่อน พอเขาเรียงกันเป็นเรียงตัวกันก็จะสวย อันนี้อีกอันหนึ่งคุณลุง เสร็จแล้วสำหรับปลูกว่านนะคะ ว่านเสน่ห์นะคะ ว่านหนวดปลาดุก